สวัสดีค่ะ วันนี้เชอรี่จะมาแกะให้ดูกาอาระจากเรื่องนารูโตะนะคะ นี่ในที่สุดก็ได้เวลาแกะน้องออกมาดูสักที มาเดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่า โอเค ค่ะ ซาบาคุโนการะนะคะ หรือว่าการะแห่งทะเลทรายเนาะ เดี๋ยว ให้ดูตัวกล่องก่อน เป็นแบบนี้นะ โอเค แกะออกมาเลยดีกว่า นี่ แวบ ตัวนี้น้องก็จะมี part ทรายมาให้เราเล่นเยอะหน่อยเนาะ โอเค มาดูกันเลยดีกว่า ตัวนี้เขาจะมี2ถาดนะคะ เป็นแบบนี้ ก็จะเป็นส่วนตัวส่วนหน้า กับอันนี้จะเป็น part ทรายเนาะ นี่น่ารักมากเลยกาละ นะคะ ตัวก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักมาก ก็จะมี น้ำเต้าทรายของน้องเนาะ เปิดได้ด้วย กล่องนี้เขาจะมีหน้ามาให้แค่2หน้านะคะ 2หน้าแบบนี้ ก็เกือบจะไม่ต่างใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยน้องก็จะแบบยิ้มนิดๆอ่ะ ยิ้มอ่อนเนาะ กับอันอีกอันหนึ่งก็จะหน้านิ่งๆค่ะ มีมาให้2หน้าเอง ส่วน แขนเนาะ ก็จะมีมาให้แบบนี้ พาร์ทมือนะคะ กับแขนแบบกอดอกเท่ๆคูลๆ เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดู เก็บท่า ท่านคาสิคางิของเรานะคะ เท่มาก ส่วนมือนะก็จะมีแบบมือจิ๋วๆแบบเนี้ย กับ มือแบบนี้ มือแบบนี้นะคะ มือแบบนี้จะต้องมีอีกตัวหนึ่งมาแจม เพราะว่าเป็นแบบจับมือกัน เดี๋ยวจะทำให้ดู ปึ๊บแบบนี้ เดี๋ยวให้น้องนารูโตะมาร่วมแจม จับมือกับกาละหน่อย ว้า มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน จับมือมองหน้ากันนิดนึง ปึ๊บ ก็สามารถเอาไปเสียบกับตัวไหนก็ได้นะ น้องอยากจับมือกับใครก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็แปะ น้ำเต้ากระบอกน้ำเต้านะคะ ติดไว้ที่หลังได้ ค่ะ ก็สะพายน้ำเต้าซ้าย ค่ะ แปะไว้ข้างหลังได้แบบนี้เลย โอเค เมื่อกี้เป็นท่ามีท่ากอดอกแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรา ลองมาดู part ทรายบ้างดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น part ทรายนะคะ ก็อันนี้ เอามาใส่กับจุกน้ำเต้าแบบนี้ได้ ปึ๊บ นี่ก็สามารถแอคท่าได้แบบนี้เลย ปึ๊บ มีแขนซ้ายยื่นออกมา เดี๋ยวลองทำท่า อันนี้เนี่ย สามารถ เป็นเกาะทราย ให้ตัวเอง แบบนี้เวลาเล่นนะ ปึ๊บ จินนะโนตเตะนะคะเกาะทราย เวลาเล่นก็จะประมาณนี้ฟึบ ทำเป็นเกาะให้ตัวเอง แบบนี้ หรือจะร้ายกว่านั้นด้วยการ ลงศพทราย ชอบมากเลยท่านี้ลงศพทราย นารูโตะเธอมาโดน น้องนารูโตะ แบบนี้ สมมติว่า น้องกำลังทำซาบะคุคิวนะคะ ฟึบ ฟึบ ลงศพทรายน้องโตก็จะโดน แบบนี้ ประมาณนี้ ซาบะคุคิว พอเถอะ โอเคค่ะ ในส่วนของกาละนะก็ส่วนมากจะมีให้เล่นเป็น part ทรายนี่แหละที่ว่าน่าสนใจเอาไปเล่นกับตัวอื่นๆได้ ถึงแม้น่าจะมีมาให้แค่2หน้าเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ โอเคค่ะ ลืมไปอันนี้ เขาจะมี ชูคาคุด้วย1หางก็จะมาให้กับตัวข้างหลังแบบนี้ เหมือนของน้องนารูโตะที่มี9หางมาด้วย ก็จะเป็นแผ่นใสๆแบบนี้ เป็นชูกาคุเป็นหนึ่งหางแบบนี้ ปึ๊บ ใส่คู่กับฐานที่เขาให้มา พร้อมกับแอคท่า นี่นะคะ สวยนะ สวยมาก เรียกว่างานละเอียดเลยล่ะตัวนี้ โอเค ตอนวันนี้ก็มีของมาแจกเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลย ฝาก Subscribe ช่องของเชอรี่มาหน่อยนะคะ ช่วยกันซับหน่อยนะคะ กดติดตามเข้ามากันเยอะๆค่ะ ตั้งใจทำมากเลยนะคะ มีของมาแจกนะคะ นี่จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้ เหมือนของเล่นเด็กเลยอะ เป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสแตปน้องนารูโตะแบบนี้ เนื่องจากฟู้ดของคุณกาละหายากมาก เป็นนารูโตะแล้วกัน แล้วก็พวงกุญแจน้องโตะแบบนี้ ตัวจิ๋วๆแบบนี้นะคะ 3 รางวัล ฝาก Subscribe กันมานะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ